เปิดขวดด่วน
เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับวันนี้พบกับผมมาสโตะโอกาฮาชิ แหมก็หายกันไปนานนะครับแต่ว่าเรายังทำอยู่นะ S2A ยังดำเนินการอยู่ตลอดนะครับหลังจากที่จบจิวารุเดย์ซีซั่นของรุ่น1กันไปแล้วนะครับถือว่าเป็นการ grad ยกแผงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งใน 48 กรุ๊ปไทยแลนด์เลยก็ว่าได้ เนาะแต่ว่าใครจะไปคิดจะไปฝันหลังจากที่จบจิวารุเดย์ซีซั่นไปแล้วก็ได้มีช็อกวงการนะครับไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้นะก็ เกิดขึ้นแล้วนะครับคนแรกของรุ่น3นะครับน้อง Pim BNK48 ได้ประกาศจบการศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในวันนี้เมื่อประมาณ 1-2 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็ กลางไลฟ์ ในไฮไลฟ์ของ BNK48 เองนะครับเป็น EP ที่ 2 เองหลังจากที่ได้เปิดรายการมาอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ไปปลาย ช่วงของตอนที่ 2 พอดีก็ได้มีการประกาศแก๊สกันเกิดขึ้นนะครับก็ไม่มี อะไรพูดเยอะมากมายไปดู น้องพิมพ์พูดเลยดีกว่าเนาะ น่าจะไม่โดนอะไรนะครับ
หนูมีเรื่องจะบอกทุกคนนะคะ
อืม
เป็นทางการมากเวอร์อะ <laughs> ดูเขินอะ ก็ดิฉันนางสาวนิชาลีวชิระไพฑูรย์ขอประกาศจบการศึกษาจาก BNK48 ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยวจะมี stage grad นะคะ ก็สามารถรอติดตามข่าวสารได้เร็วๆนี้นะคะ
เย
เย้้
ก็เคารพในการตัดสินใจของน้องพิมพ์นะคะ แล้วก็
เป็นกำลังใจให้เสมอ
ใช่ ขอให้น้องพิมพ์โชคดีกับเส้นทางที่เลือกนะคะ ก็
ประมาณนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเขาจะตัดรายการเราไป <laughs> นะก็น้องพิมพ์ก็ได้บอกนะว่าเดี๋ยวมี stage grad นะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นการประกาศอย่างปุบปับอะไรเพราะฉะนั้นมีการพูดคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ภายในแล้วเป็นที่แน่นอนนะครับแล้วก็ประกาศแล้วว่ายังเป็นศิลปินของค่าย I AM อยู่แล้วก็ถ้าเกิดมีในอนาคตเกิดมีคอนเสิร์ตคล้ายๆจิวารุเดย์ของรุ่น1ถ้าเป็นในตระกูลของรุ่น3ด้วยกันเองเนี่ยน้องพิมพ์ก็บอกแล้วว่าอยากจะมาขึ้น First Rabbit ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่ได้ห่างหายหน้าหายตากันไปไหนนะครับแต่ว่ายังคงเป็นศิลปินในค่าย I AM เหมือนกับหลายๆคนที่ได้ประกาศแก๊สไปแล้วแต่ก็ยังอยู่ในสังกัดของ I AM อยู่นั่นเอง นะครับก็รอดูกันต่อไปว่า I AM จะให้หรือไม่ให้ <laughs> อะไรกับน้องพิมพ์คนสวยของเรากันขนาดไหนนะครับยังไงก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจให้น้องพิมพ์ในเส้นทางที่ได้เลือกแล้วเช่นกันนะครับเป็นกำลังใจให้ใน หลังจากนี้ด้วยนะครับแล้วก็คนที่เหลืออยู่ทุกคนนะครับดำเนินกิจกรรมวงต่อไปนะเราจะติดตามอย่างใกล้ชิดสำหรับวันนี้มีข่าวมาแจ้งให้ทราบเท่านี้นะครับลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
แม้วันหนึ่งมีอะไรทำให้ใจเธอต้องเจ็บจนต้องเสียน้ำตา โปรดจงรู้เอาไว้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไง จะรีบไปหาเธอในทันที อยากให้เธอรู้ยังมีฉันอยู่ อย่ามัวกังวลไปเลยฉันจะเฝ้าคอยดูแลเธอด้วยหัวใจ